ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเด็กพิการแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
ส่งเคราะห์เด็ก
I'm sorry. โอเคค่ะ เดี๋ยวชามจะพาเพื่อนๆเข้าไปในบ้านเด็กพิการก่อนนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่ๆนางงามทุกคนนะคะเข้าสู่โรงงานของเด็ก ที่ทำงานในวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนเลยค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณ
นี่คือนาทีระทึกใจ ที่ทุกท่านรอคอยอยู่ เพราะนี่คือการประกาศผลรางวัลตำแหน่งนางงาม Miss Universe ประจำปี 2006 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เดากันไม่ถูกเลยนะคะว่า นางงามท่านใดจะได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้นะคะ ดิฉันชักตื่นเต้นแล้วสิคะ
นั่นน่ะสิคะ คุณหญิงย่าคะ นางงามทุกท่านต้องฝ่าฟันอุปสรรคและแสดงความสามารถมากมาย เพื่อค่ำคืนนี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนของสาวงามจากประเทศใดกันนั้น เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
บนหนทาง ที่ก้าวไป เธอมีฉันมันคงไว้สัญญา ทางที่เดิน อาจมีปัญหา ทำให้อ่อนล้า วันพรุ่งนี้จะมีเธอหรือเปล่า แต่ที่รู้ตอนนี้มีเรา วันพรุ่งนี้ จะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ที่รู้ว่ายังมีเธอก็วันนี้ฉันคงยังมีเธอ
พบกับโฉมหน้าผู้เข้ารอบ10คนสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ และเพื่อความเป็นเกียรติของในค่ำคืนนี้นะครับ เราจะขอเชิญ Miss Thailand Universe ในปีก่อนๆเพื่อมามอบมงกุฎและสายสะพายนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณอาภัสราบังสกุลครับ และคุณอสรพิสมัยศรีสันบันเทิงครับ เพื่อมามอบมงกุฎและสายสะพายในค่ำคืนนี้นะครับ ครับ และเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงนะครับ ผู้ที่จะได้เป็น Miss Universe 2006 ในปีนี้ จะเป็นใครเสียไม่ได้ นอกจาก Miss อะไรครับ Miss อะไร Miss และผู้ที่จะได้ Miss ผู้จะได้ Miss ในปีนี้นะครับ ได้แก่ Miss ขอเสียงปรบมือให้แก่ Miss Thailand ด้วยค่ะโอ้เป็นที่ตามคาดเลยนะครับว่าในประเทศเรายังมีครับ ยังมีคนสวยอยู่นะครับ ครับ แล้วกองประกวดของเรานะครับจะ จัดขึ้นมาโดยสำเร็จไม่ได้นะครับ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ จากแรกท่านแรกเลยนะครับยูพารากอนหนึ่งในมขรอคนเข้าอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเคียงดิสคัฟเวอรี่มีทุกสิ่งให้เลือกสรร และก็ จากหน้าสวยๆนี้นะครับจะขาดเสียไม่ได้ครับเครื่องสำอางอาทิตย์หน้านะครับสร้างความผีบ้าให้แก่คุณนะครับ สุริยาหีบศพเอื้อเฟื้อสถานที่พักให้แก่นางงามของเรานะครับ และที่ขาดไม่ได้คือออนอมาขอเอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำและที่ขาดไม่ได้ก็คือ พี่เลี้ยงน้องใหม่ทุกท่านครับ และพบกันใหม่กับ Miss Universe ได้รับตำแหน่งนี้ครับ
ไม่รู้สึกอะไรค่ะ ว่าดิฉันคิดว่าดิฉันจะได้อยู่แล้ว
ครับและน้องชาม ภูมิใจไหมครับกับรางวัลนี้ครับเนื่องจากว่าคิดว่าจะร้องหรือเปล่าครับกับที่การจัดอยู่ที่ขอนแก่นด้วยนะครับ
ก็ ไม่คิดนะคะเพราะว่าดูจากเงาหน้าแล้วประเทศไทยผ่านคนเดียวค่ะ
ครับขอให้น้อง น้องชามครับ ขอสัมภาษณ์ว่าน้องชามมีความรู้สึกยังไงกับการได้รับ Miss Universe 2010 ปีนี้ครับ สงสัยคงดีใจมากเลยนะครับ จะไม่สามารถจะพูดเป็นคำพูดได้นะครับน้องชามครับช่วยพูดหน่อยครับเราพูดกับสื่อมวลชนหน่อยครับ
ชมครับเสื้อค่ะ
น้องชามครับรู้สึกยังไงกับการที่ได้ Miss Universe 2010ในปีนี้ครับ สงสัยตื่นเต้นมากนะครับจนแบบไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้นะครับเลยต้องสะบัดเป็นหน้าตามานะครับ น้องชามครับน้องชามน้องชามเป็นอะไรครับน้องชามน้องชามน้องชาม
เธอเคยคิดบ้างไหมทำไมโลกเราจึงแคบจัง ไม่ว่าจะทำอะไรก็เจอแต่เธอนั้น ถ้าหากว่ามีวันไหนที่เราต้องไกลกันและกัน ให้เธอจำเอาไว้ว่าเธอยังมีฉัน